สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิมาในเมนูส้มตำตอนบ่ายๆค่ะ ส้มตำตีนไก่ เส้นขาวๆนี่ก็สิคือ เส้นแก้วค่ะ นี่ก็สิมีเครื่อง เครื่องเฮาก็จะมีมะเขือเทศ อันนี้ผักใบเลื่อยค่ะผักหอมปีมะเขือใส่นิดหน่อยพอได้กินกับค่ะแล้วก็บักนาวค่ะ อันนี้ผักกินกับเฮาค่ะ ก็มีบักถั่วพูมะเขือเปาะ แล้วก็ หมากอิหยังก่อนนี่มะละค่ะ มะละขี้นก เห็ดขมค่ะไปซื้อมาเมื่อเช้านี่เส้นส้มตำ นี่ค่ะพริกที่เฮาตำไว้ ผสมกัน เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะสิตำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่งสองสาม ใส่ บักพริก ตำบักพริกแหลกแล้วค่ะ ใส่น้ำตาล ชูรสค่ะใส่หลายแซ่บหลาย ค่ะมันก็ใส่ปลาแดกค่ะ ปลาแดกได้หลายนู่นนี่ สองทัพพีเพราะว่ามันหลาย ก็สิมีบะเขือเทศค่ะบะเขือเทศใส่ลงไปเลย อันนี้ผักใบเลื่อยค่ะผักอิหยังก็ผักหอมปี หอมปีก็ใส่ไปเลยค่ะ มะเขือเราก็ใส่ที่หลังก็ได้ นี่บักนาวบีบลงไปเลย ตำกินเองก็ใส่มือบีบเองล่ะค่ะ บักนาวก็บ่มีน้ำ
โอ้ส้ม
อืม น้ำแตกจั่วๆใส่อีกจักเปียงก่อน น้ำปลาจังหน่อยกัน สิเค็มหรือสิหวานหรือสินัว หรือสิแซ่บ ที่ต้องปลาแดกหลายๆเครื่องมันเยอะ ใส่น้ำตาลอีกจักหน่อย อืมน้ำลายแตก เห็นบ่ อืม นัวลึก ใส่เครื่องปรุงใส่บัก ใส่บักหุ่งจ้าใส่บักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่น้ำคือสิหลายแต่ละบักหุ่ง ใส่เบิดบ่ ใส่หน่อยๆพอ ยำหลายโพด อืม อืม ตำเสร็จแล้วค่ะ แต่เราสิมาใส่ ในหม้อกันเลยค่ะมันใส่ใน ครกบ่ได้เนาะ มันน้อยโพดเราต้องมาเทใส่ใน ตีนไก่ ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ อืมต้อง อื้อหือขวมวืบ มันเครื่องหน่อยโพดบ่บัด อืม
โอ้เสียงขวดโค้กมันเป็นตาแซ่บ
มาซั่วใส่กันเลยค่ะ ซั่วไปเลยตีนไก่ยั่วๆกับเส้นแก้วจ้ะ เอามาลองตำเบิ่งเห็นมันเป็นตาตำใส่ตำบักหุ่งแซ่บก็เลยมาลอง อืมว่ามันบ่เป็นตากินก็เผ็ดอยู่เด้นี่ ใส่บักเขือลงไปเลยหั่นไว้แล้ว ต้องใส่หลายใส่พอได้กินกับซื่อๆแล้วก็มีหน่วยกัดกินกับอยู่จ้ะ อืมพอ อืม ชิมบ่ ชิมบ่ชิมบ่ อืม ได้ไปแล้วอีกบ่วะ
มันสิชิมหลายมันก็กินโลด แซ่บเอาตักใส่ถ้วยโลด
ใช่อยู่บ่ตำหู ค่ะ แทง อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ตำตีนไก่
ส้มตำ ตีนไก่ ส้มตำตีนไก่แบบยั่วๆค่ะ
ยำตีนไก่
ตำเครื่องแล้วแล้วก็มาเทใส่ก็คือยำแล้วค่ะ เพราะว่ามันหน่อยเนาะเราก็เลย เอามาเทใส่ผีเลยใส่หม้อสะดวกกว่า อึ๊บอืม ตีนก็บ่ได้ผ่าเครื่องเด้อค่ะกินแบบนี้ล่ะ บ่ต้องสับเครื่อง อืมถาดใหญ่อยู่ตัวนี้ อืม ตรงเด้งตรงเด้ง
เอาละหมอไปทะลุ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาผักมามั่งคู่กัน
นี่ค่ะก็จะเป็นผัก กับส้มตำของเฮาเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็น บักทั่วผู้บักเขือเปาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นมะละ มะละมะละขี้นกเนาะมะละขี้นก นี่ค่ะส้มตำแบบยั่วๆตีนไก่ใหญ่ๆเลยค่ะโอ้ถาดบักใหญ่นึงค่ะกินสองคนคือสิเบิดเนี่ย ค่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะก็สิเสร็จสิ้นแล้วค่ะก็สิไปกินกันเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมให้เนาะค่ะเนาะอย่าลืมสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์เด้อค่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ